และจีน่าเห็นไหมที่เขามีการแชร์คลิปกันสำหรับจีซูแล้วก็โรเซ่โอ้โหคือแฟนคลับไปรอเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ คือภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าแตกแตนมากเลยทีเดียว
อืม
เขาพูดกันอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
คือคนเยอะมากจริงๆนะคะ
เออ
คือแฟนๆเนี่ยทวิตข้อความหน้างานเลยบอกว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะคะสำหรับกรุงปารีสนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ อืม
เราคงอยู่กับเรื่องราวของแฟชั่นโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันว่าสองสาวเนี่ยใส่ชุดของแบรนด์อะไรคอลเลกชันไหนกันบ้างค่ะ เหล่าคนดังทั้งในวงการบันเทิงและวงการแฟชั่นนะคะที่ชื่นชอบแบรนด์ Dior ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงสาวเจอร์นี่ สมอลเลตนะคะ คามิล คอตติน ไอริน ลอ มาเรีย เบลโล และก็จีซูนะคะสมาชิกสาวแห่งวง BLACKPINK นางแบบสาวโรเมสไตรค์ค่ะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะไลซ่าโคชี นักแสดงสาวโรสมูนไพค์นะแล้วก็อีกมากมายค่ะ ต่างพร้อมใจการไปชมแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Dior นะคะซึ่งจัดขึ้นในกรุงปารีสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แฟชั่นเครื่องแต่งกายของแบรนด์ Dior นะคะเป็นคอลเลกชัน Spring Summer ปี 2022 ค่ะ โดยทางแบรนด์นะคะได้เปลี่ยนสวน Tuileries Garden ให้กลายเป็นรันเวย์สีสันฉูดฉาด ซึ่งเข้ากันได้ดีกับสีสันของเครื่องแต่งกายคอลเลกชันนี้ ซึ่งก็ได้ข่าวว่าจีซูแห่งวง BLACKPINK นะคะชอบอยู่หลายชุดค่ะ และทางแบรนด์ Dior นะคะก็เตรียมที่จะมอบชุดบางชุดในคอลเลกชันนี้ให้กับเธอด้วย ส่วนดีไซเนอร์ที่รับหน้าที่ออกแบบเครื่องแต่งกายคอลเลกชันนี้นะคะก็คือแอนนาปาปาเรนติค่ะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องแต่งกายคอลเลกชัน The Game of Nonsense นะคะที่เป็นผลงานการออกแบบของมาเรียกาเซียคิอูริที่เปิดตัวในปี 1964 ส่งผลให้แฟชั่นเครื่องแต่งกายคอลเลกชันนี้นะคะเต็มไปด้วยกลิ่นอายของแฟชั่นจากยุค 60 นอกจากจีซูแล้วนะคะสมาชิกอีกหนึ่งคนของวง BLACKPINK ค่ะที่ได้ไปชมแฟชั่นโชว์ในกรุงปารีสในวันเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละแบรนด์นั่นก็คือโรเซ่นั่นเอง โดยโรเซ่นะคะไปชมแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายคอลเลคชัน Spring Summer ปี 2022 ของแบรนด์แซงโรลองนะคะ โดยเดรสซีทูสร้อยไข่มุกและรองเท้าบูทที่โรเซ่นั้นสวมไปชมงานนะคะก็ได้รับคำชมว่าสวยแล้วก็ทำให้เธอนั้นดูดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ โอ้โหสวยมากแล้วก็ปังมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าแสงแฟลชเนี่ยมันปั๊บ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 ตลอดเลยแล้วก็สองสาวเนี่ยกระพริบตาน้อยมากคือแบบโอ้โหเป็นความอดทนขั้นสุดซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยแหละเป็นการที่สาวๆนั้นเขาได้รับการฝึกมาอย่างหนักนั่นเอง
เออ อืม นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนเกาหลีใต้แล้วก็ชาวเอเชียอย่างพวกเราด้วยนะครับ